มีปัญหารอบโลกเลย ปัญหานี่คือปัญหาหนึ่งด้านการเงินนะ ถ้ามีการปิดช่องแคบฮอร์มุสมันก็น่าคิดนะ เร็วจัดมาของขวัญ
อะไรโลกนะเมื่อกี้บอกว่าอะไรโลกนะ
ดวงโลกมีคนดูดวงโลก เขาบอกเขาดูดวงระดับโลกได้ เขาบอกงี้เขาบอกว่าตอนเนี้ย ถ้ามีการปิดช่องแคบฮอร์มุส
เอานี้หลบไปได้ปะเสียบุคลิกมากเลย
เร็วเซ่ ฮะ
เสียบุคลิกมาได้
มาแล้วก็ได้แล้วมา
กุหลาบแล้วกุหลาบแล้ว
ถามได้เลยคนละหนึ่งคำถามเมื่อกุหลาบมานะ
สวัสดีค่ะ ดูดวงดูดวงหนึ่งคำถาม
เข้ามาได้ นะ แชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์ ถามได้คนละหนึ่งคำถามเธอจะ
การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ไหนเขาถามว่าอะไร เอ๋31วันเกิดเรา29ตุลาคมพี่ อะไร
พี่ชิน
จะส่งข้อความมาอวยพรเรา